จุดเริ่มต้นของยุค .com .com boom คือช่วงเวลาที่อินเทอร์เน็ตเริ่มแพร่หลายอย่างรวดเร็วในช่วงกลางถึงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกา และมีบริษัทจำนวนมากที่ใช้ .com ต่อท้ายเว็บไซต์ Domain Name ก่อกำเนิดขึ้น ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในกลุ่มเทคโนโลยี สื่อ และการค้าออนไลน์ เหตุการณ์สำคัญที่จุดประกายอย่างเป็นทางการ คือการเสนอขายหุ้นต่อสาธารณชน หรือ ไอ พี โอ ของบริษัท Netscape ในวันที่ เก้า สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า แต่เข้าตลาดจริง สิบหก สิงหาคม จุดเริ่มต้นที่ชัดเจนคือการ ไอ พี โอ ของ Netscape ปล ไอ พี โอ คือการที่บริษัทเอกชน เปิดให้คนทั่วไปเข้ามาร่วมเป็นเจ้าของได้ โดยซื้อหุ้นบริษัทผ่านตลาดหุ้น Netscape คือใคร บริษัท Netscape Communications ก่อตั้งโดย Mark Andreessen ผู้ร่วมพัฒนาเบราว์เซอร์ Mosaic พัฒนาเบราว์เซอร์ชื่อ Netscape Navigator ซึ่งกลายเป็นเบราว์เซอร์ที่ได้รับความนิยมที่สุดในยุคนั้น Navigator ทำให้การใช้อินเทอร์เน็ตเป็นเรื่องง่ายสำหรับคนทั่วไป การ ไอ พี โอ ครั้งประวัติศาสตร์ วันที่ สิบหก สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า Netscape เสนอขายหุ้นที่ราคา ยี่สิบแปด ดอลลาร์ แต่ราคาพุ่งทะลุ เจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ภายในวันแรกที่ซื้อขาย มูลค่าบริษัทพุ่งเกือบ สามพัน ล้านดอลลาร์ภายในวันเดียว ทั้งที่ยังไม่มีกำไร นักลงทุนและผู้คนทั่วไปเริ่มมองว่าเว็บไซต์และอินเทอร์เน็ตคือโอกาสรวย ลักษณะเด่นของยุค .com การเติบโตของบริษัท .com บริษัทหน้าใหม่ที่มีเว็บไซต์ .com ผุดขึ้นมามากมาย เช่น Amazon eBay Yahoo Pets dot com การลงทุนแบบหวังรวยเร็ว นักลงทุนทุ่มเงินจำนวนมหาศาลให้บริษัทที่เพียงแค่มีแผนธุรกิจออนไลน์ โดยไม่ต้องมีกำไรจริง ผู้คนเริ่มเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม คนเริ่มซื้อของออนไลน์ ใช้อีเมล เล่นเว็บ เข้าสู่โลกเสมือนมากขึ้น เทคโนโลยีใหม่ๆ ก่อกำเนิด เช่น เอช ที เอ็ม แอล JavaScript Browser Web Host สตาร์ทอัพด้านคลาวด์และ Content Delivery ยุค .com คือจุดเริ่มของการปฏิวัติโลกดิจิทัลที่เราใช้ทุกวันนี้ สร้างรากฐานสำคัญให้กับบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ เช่น Google Amazon Apple และ Facebook ที่ตามมาในยุคต่อไป ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง โปรดกดไลค์กดแชร์ รักนะ จุ๊บจุ๊บ